ใช่ที่สำคัญคือถ้าเกิดเราลดความ ความอะไรที่มันขุ่นหมองในใจเราได้อะ มันเหมือนมันให้อภัยไปแล้วแล้วมันมองข้ามแล้วแล้วก็มันเปลี่ยนจุดโฟกัสแล้วอะเป้ยเชื่อว่าใครๆหลายๆคนก็ทำได้เหมือนกัน มันโตๆกันแล้วอะค่ะแล้วระยะเวลาพอมันอยู่ด้วยกันนานๆอะ ความสัมพันธ์อะ มันมันมันมีค่ามากกว่าการที่เราจะต้องมานั่งทะเลาะกัน โอ้ยหยอกตลอดหยอกจิกกัดเขาก็รู้เขาก็รู้ว่าเบาหน่อยเป้ยเบาได้เบาอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เป้ยเป้ยเป็นคนที่ชอบชอบแกล้งเขาอยู่แล้วเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่มี รีเทิร์น นะคะ
โอ้ย ยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
ไม่มีค่ะเห็น หมอหัวใจโทรมา
ใจเราเป็นไงบ้าง
ต้องให้หมอรักษาแล้วล่ะ
โอ้ ทำไมแม่ ทำไมอะทำไม ช้ำช้ำอกช้ำใจหรือยังไง
ไม่มีล้อเล่นล้อเล่นก็เห็นตบมาก็เลยตบกลับไม่มีอะไรค่ะ
เออแต่ว่าล่าสุดเพิ่งกลับไปไปทริป
ค่ะ อ๋อค่ะใช่ค่ะใช่ไปเที่ยวซิดนีย์มา
ครัว คุณพ่อ
ก็ปกติมันปกติที่ทริปอื่นๆนั่นแหละไม่มีอะไรพิเศษค่ะ
มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
ลูกๆ happy ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างลูก
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่โปรดเขาอยากไปอยู่แล้วเป็นเมืองที่โปรดเขาอยากไปอยู่แล้วอะค่ะก็เลยก็เลยก็เลยคุณพ่อเขาก็เลยจัด พาไปอะไรโปรดก็ happy ค่ะเด็กๆ happy พ่อแม่ก็เลย happy ค่ะ
ๆมี moment อะไรที่แบบว่าแซวแซว แซวแซวคุณพ่อคุณลูกไหม
ออกสื่อได้เหรอคะ
อ๋อ เป็นมีมไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มีมีมเกิดขึ้นอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วปกติไม่มีแล้วค่ะ
เออ
ปกติค่ะ happy ดีค่ะ
ก็เป็นภาพที่แบบว่าเอ้ยหลายคนก็ชื่นชมนะว่าแบบคุณพ่อคุณแม่ก็ยังทำหน้าที่
เอาจริงๆส่วนตัวก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะแต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นเป็นอะไรที่มันดีๆเนาะเอออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งสำคัญที่สุดอะมันลูกเรามีความสุขอะเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
หลายครอบครัวไม่สามารถทำได้แบบนี้อะพี่เป้ย
เป้ยก็ไม่เคยคิดว่าเป้ยจะทำได้
พี่เปอร์
บอกโอ้ยอย่า
พี่เป้ยหน้าออกเมื่อกี้
อย่ากลับมาเป็นตัวเองใช่ไหม
แต่แต่พอมัน
คือคือคือไม่เคยคิดเหมือนกันว่าว่าว่าจะทำได้เพราะว่า ก่อนหน้านี้เมื่อก่อนอ่ะเคยเห็นครอบครัวอื่นๆ ที่แบบเขาแบบเหมือนไปเที่ยวด้วยกันหรือว่ายังอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดความสงสัยว่าเฮ้ยทำได้ด้วยหรอแต่พอมาถึงวันวันหนึ่งจุดจุดหนึ่งที่ เราจะต้องแก้ปัญหาแล้วเหมือนจะต้องเดินต่อไปข้างหน้า มันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะแล้วเป้ยว่ามันมีแต่เรื่องที่ดีๆด้วยซ้ำอืม
ก็เอาลูกเป็นแนวทางเหมือนกัน
ใช่ที่สำคัญคือถ้าเกิดเราลดความ ความอะไรที่มันขุ่นหมองในใจเราได้อะ มันเหมือนมันให้อภัยไปแล้วแล้วมันมองข้ามแล้วแล้วก็มันเปลี่ยนจุดโฟกัสแล้วว่าเป้ยเชื่อว่าใครๆหลายๆคนก็ทำได้เหมือนกันเป้ยก็ไม่ได้ต้องใช้ระยะเวลาอะไรหรอกแบบ ว่าจะต้องเฮ้ยเหมือนจะต้องแบบเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันจะต้องทำไม่ได้เอออะไรหรือไปตั้งแง่เอออะไรอย่างเงี้ยหรือไปตั้งอคติว่าเขาเคยทำอะไรแบบนั้นกับเราคือมันไม่ใช่แล้วมันโตๆกันแล้วอะค่ะแล้วระยะเวลาพอมันอยู่ด้วยกันนานๆอะ ความสัมพันธ์อะ มันมันมันมีค่ามากกว่าการที่เราจะต้องมานั่งทะเลาะกันตลอดเวลาหรือมานั่งคิดว่าเขาเคยทำอะไรไม่ดีกับเรานะเราต้องโกรธนะเราต้องแค้นนะไม่ใช่แล้วอะค่ะ
สบายใจมา
พอมีลูกแล้วมันดีกว่า
ที่อยู่ตรงนี้ก็สบายใจมา
ดีดีมากๆเลยค่ะเป้ยก็เชื่อว่าทางฝั่งเขาเองเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันอืม โอ้ยหยอกตลอดหยอกจิกกัดเขาก็รู้เขาก็รู้ว่าเบาหน่อยเป้ยเบาได้เบาอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เป้ยเป้ยเป็นคนที่ชอบชอบแกล้งเขาอยู่แล้วเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่า ก็หยอกแรงอะแม่
ก็หยอกแรงก็ก็แต่ละแต่ละอย่างก็จึกจึกทั้งนั้นนะเออ คือคือก็รู้ใช่ไหมว่าเราก็ไม่ได้ธรรมดา
เออเราไม่ธรรมดา
แสดงว่าการหยอกครั้งนี้มันดีกว่าตอนที่เป็นสามีภรรยาหมายถึงว่าหยอก
คืออันนั้นหยอกอันนั้นมันหยอกมันมันจะกินไงมันจะฆ่ากันไง
อันนี้คือหยอก
แต่ อันนี้หยอกแบบแหย่เย้าแล้วเขาก็อมยิ้มเอออะไรอย่างเงี้ยคือคือคือเรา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 คบกันมาสิบสองปีอะมันเหมือนมันมันนอกจากสามีภรรยาแล้วมันมีความเป็นเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและโดยนิสัยตัวส่วนตัวเป้ยอะเป้ยเป็นคนชอบขี้แกล้งอยู่แล้วชอบหยอกอยู่แล้วแต่ถึงแม้ว่าสถานะจะเปลี่ยนแล้วอะ เราก็ยังมีความรู้สึกแบบ เอ็นดูและอยากแกล้งเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมากมายค่ะ
อันนี้คือกลับมา
แล้วไม่มี รีเทิร์น นะคะ
ยังไม่ได้ถาม ยังไม่ได้ถามเลยค่ะ ยังไม่ได้ถาม ก็ตอบ
ไม่มีค่ะเห็นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าหยอกกันไปหยอกกันมาเดี๋ยวจะ รีเทิร์น หรือเปล่า
อันนี้ทำหน้าที่พ่อแม่
ไม่มีไม่มีแล้วค่ะ
อันนี้คือสบายใจสบายใจมากขึ้น
สบายใจมากขึ้นแล้วก็มีความสุขจริงๆรู้สึกแบบเบาอ่ะเออดีค่ะ
อันนี้คือกลับมาถ่ายซี